พอดีคันนี้พี่ลูกค้าทะเบียนบ้านขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็เลยอยากได้เป็นป้ายอำนาจนะฮะ ผมจัดการโอนให้เลยนะครับผมเตรียมเล่มเตรียมชุดโอนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ขนส่งอำนาจนะครับ แล้วก็ ขับส่งมอบให้เลยที่อำเภอพนานะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ปลายทางอำนาจเจริญนะครับ ขับส่งถึงที่พร้อมโอน ที่ขนส่งอำนาจด้วยนะครับผม เล่มมาพร้อมนะครับกับ Isuzu TFR แปดเจ็ด สองจุดห้า พวงมาลัย Power คันนี้นะฮะ วิ่งมาแล้วตอนนี้ก็จากอุบลครับกำลังเข้าเรืออำนาจ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เอาละครับเข้าสู่เขตจังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะครับผม ต่อไปก็มุ่งหน้าไปที่ขนส่งจังหวัดนะครับ ถ้ามาจากอุบลก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สอง
สี่แยกเขาเรียกสี่แยกอะไรครับตรงจังหวัดอำนาจ แยกธนาคารกรุงเทพแล้วกัน <laughs> เลี้ยวซ้ายนะครับไปตามหมายเลขถนน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองศูนย์สองอีกแปดกิโลเมตร
ประมาณแปดกิโลนะครับตาม จี พี เอส นะฮะ โอเคครับเดินทางกันต่อ โอเคครับน่าจะถึงแล้วนะครับขนส่ง สำนักงานขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมครั้งแรกเหมือนกันครับที่ผมเคยมา ดำเนินการโอนรถที่นี่นะครับพอดีมีรุ่นพี่ที่รู้จักครับแกเดินเรื่องให้นะครับผมก็เลย อ่ะ อยากได้ไฟอำนาจก็เดี๋ยวจะจัดให้ซะเลยครับผมถึงแล้วครับขนส่งอำนาจนะครับผม โอเคครับผม จัดการดำเนินการโอนเข้าจังหวัดอำนาจเจริญเรียบร้อยนะครับโหป้ายทะเบียนสวยมาก TFR คันนี้นะฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวเตรียมขับจัดส่งต่อที่อำเภอพนานะครับผม อ๋อ นี่ครับผม ก่อนส่งมอบนะครับ ทริค นิดๆนะครับ เล็กน้อยที่จะแนะนำนิดนึงสำหรับท่านใดที่จะเอารถมาโอนที่ขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็คือ หนึ่งเลย คุณต้องมีตัวนี้นะ กันศาสตร์นะครับหน้าหลังต้องมีนะครับ ไม่มีมีไม่ผ่านนะฮะ ผมมาแต่เช้าครับไม่ผ่านเพราะว่าไม่มีตัวนี้นะก็เลยต้องได้ไปใส่ให้ ลูกค้าเพิ่มนะครับผมแล้วก็ท่อนะครับ ท่อต้องตรงแบบนี้นะฮะ ท่อต้องตรงแบบนี้ห้ามงอเด็ดขาด นี่ครับ ได้ไปตัดท่อมาด้วยนะ <laughs> ตัดปลายท่อออกครับปลายท่อมันงอนะฮะ ต้องท่อตรงครับแล้วก็ต้องมี อ่ากันศาสตร์นะครับ กันศาสตร์บางคนแบบนี้นะฮะ โอเคทั้งวันเลยวันนี้ที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะติดตามต่อแล้วกันเดี๋ยวผมขับส่งลูกค้าที่อำเภอพนาต่อครับผม
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสามสี่
ตามนั้นครับผมปลายทางที่อำเภอพนานะครับผมจากอำนาจเจริญมา เลี้ยวซ้ายไฟแดงตรงเรืออำนาจนะครับ ไปตามหมายเลขสองหนึ่งสามสี่นะครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสามสี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งสามสี่อีกยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
โอเคครับอีกยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับนี่คือสัญลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนั่นคือจักรยานนั่นเอง แยกลือชัยนะครับตรงนี้
หมายของคุณอยู่ทางขวา
โอเคถึงแล้วครับนี่คือสถานี ขนส่งอำเภอพนานะครับผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมหาที่จอดก่อน นะครับ ระหว่างส่งมอบผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปหรือถ่ายอะไรนะครับเพราะว่าไม่มีตากล้องครับเอาตรงๆเลยมาคนเดียววันนี้ ขากลับก็จะนั่งรถตู้กลับด้วยนะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยแล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีครับ